โอ้ไม่ได้
เลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนทั่วไป ต่างน้อมมั่นร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
เฮ้ยไอ้เรื่องบอกตรงไอ้เรื่องปลูกต้นไม้ปล่อยปลาเนี่ยฉันชอบ ยิ่งมีที่ไหนที่ปล่อยปลาเนี่ยฉันชอบ อันนี้ใครทำหัวฝักบัวเขาหายไปแล้ว
จึงได้เชิญชวนจิตอาสาพระราชทาน
กรุณาท่านจะขยับรถให้นิดนึงนะครับเนาะขอกราบขอบคุณครับ
มันอย่างนี้มันอย่างนี้ไม่ได้มันนึกมันมองไม่ชัดต้องเสียงไม่ได้ คนตั้ง
ก่อนค่ะถังแตกแล้วค่ะใจเย็นเลยเดี๋ยวพี่จะยัดมากจะไม่ได้แบ่งถังแตกแล้ว
ถ่ายรูปเสร็จกลับบ้านได้
ต้นไม้ตรงนี้ครับ